กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมมาพ่อแม่พี่น้อง มาถึงกรุงเทพแล้วพ่อแม่พี่น้อง ออกจาก ตีบ้านมาออกจากตีบ้านมาเอ่อตีสี่กึ่งพ่อแม่พี่น้องมาถึงที่กรุงเทพบ่ายสาม เอ่อแม้ครบสิบสองชั่วโมงเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่ได้กินข้าวเลย แวะเข้าห้องน้ำสองสามรอบพ่อแม่พี่น้องที่เหลืออุ้ย เนาะระยะเวลา ถึงว่า เอ่อแล้วก็มากรุงเทพก็มากินกินกินเจ้าประจำพ่อแม่พี่น้อง ก้อยมะนาว ก้อยมะนาวยโสพ่อแม่พี่น้องหาก็เขาเข้าป่าลำล่ามมานั่งกินด้วยกันพ่อแม่พี่น้อง อืม ลำหม้อขนาดพ่อแม่พี่น้อง ส่วนเป็นน้ำหน้านี่เป็นต้มต้มโคล้งปลาดุก อืม หอมขนาดพ่อแม่พี่น้อง อืม ต้มโคล้งปลาดุก โอ้ยบ่ได้ขับรถไกลๆเหมือนนานพ่อแม่พี่น้อง เออเพลียขนาด อืม ต้มโคล้งปลาดุกลำแต๊ลำว่า ป้อแม่ปี้น้อง หอม กลมกล่อม โอ้ย หมดวันบ่ได้กิ๋นข้าว ป้อแม่ปี้น้อง อืม ผักกาดขิว ป้อแม่ปี้น้อง ขิวงัดๆ อู้ เผ็ดป้อแม่ปี้น้อง เผ็ดล้ำหม้อขนาด ป้อแม่ปี้น้อง เกยไปแอ่วบ้านเปิ้นตี้ยโส เปิ้นเยียะลาบเป็ดสู่กิ๋น โอ้ ลำแต๊ลำว่า ลาบเป็ดยโสก็คือขนาด ป้อแม่ปี้น้อง อู้ ป้อแม่ปี้น้อง เผ็ดมาเต็มๆ โอ้ ป้อแม่ปี้น้อง สุดยอดแต๊ว่า เผ็ดลำแซ่บสะใจ๋ โอ้ ละป้อแม่ปี้น้อง อู้ บ่ได้กิ๋นข้าววันค่ำเนาะ อู้ ตึงว่าลำแต๊ลำว่าเนาะ ก้อย เจ้าประจ๋ำต๋อนตี้อยู่กรุงเทพฯเนาะ ก็ก็ก็ลำเหมาะขนาดป้อแม่ปี้น้อง ลำเหมือนเดิม ก็ยังขายเหมือนเดิมเนาะ เพราะว่าก็ก็เป๋นเจ้าประจ๋ำตี้ลูกค้านักขนาดป้อแม่ปี้น้อง ก้อยมะนาว ก้อยยโสป้อแม่ปี้น้อง ต้มโคล้งนี่ก็ตึงว่า อู้ เหมาะ ต้มโคล้งปลาดุกนะเนาะป้อแม่ปี้น้อง หอมลำเหมาะขนาดเนาะ วันนี้ก็ต้องกราบขออภัยเนาะป้อแม่ปี้น้อง เพราะว่าเพิ่งมาถึงป้อแม่ปี้น้อง ก็ขอกิ๋นเมนูธรรมดาธรรมดาไปก่อนเนาะป้อแม่ปี้น้อง เดี๋ยวก่อนรุ่นต่อไปเนาะป้อแม่ปี้น้อง วันพูกว่าต้อมจะจัดเมนูอะหยังเนาะ <laughs> จะลองเสิร์ชหาร้านลำๆผ่อเนาะป้อแม่ปี้น้อง ก็ลุ้นกั๋นว่าจะเป๋นเมนูอะหยังเนาะป้อแม่ปี้น้อง วันนี้ก็ขอตั๋ว เอ่อ พักผ่อนป้อแม่ปี้น้อง <laughs> เดี๋ยวก็ต้องผ่อลูกต่อเนาะป้อแม่ปี้น้องเนาะ ลูกก่ำลังมาฮ้ายก่ำลังซนเนาะ ต่อหื้อเฮาจะไปเยียะก๋าน หรือว่าจะไปเยียะหยังมาอิดจะแดเนาะ ปิ๊กบ้าบ้านก็ต้องผ่อลูกเลี้ยงลูก เอ่อ เนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ฮ้าย ป้อแม่ปี้น้อง เอ่อ หนึ่งขวบกับแหมสี่เดือน อู้ ซนขนาด ป้อแม่ปี้น้อง ตึงว่าบ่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 อยู่บ่ยั้ง ไปรื้อของรื้อหยัง อู้ สะปะตวย อู้ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ คนตี้มีลูกว่านี่ก็จะเข้าใจ๋กั๋นดีเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ลุ้นกั๋นวันพูกเป๋นเมนูอะหยังเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง สำหรับคลิปนี้ Tomza Panning Show ก็ต้องขอตั๋วลำลาป้อแม่ปี้น้องไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับผม